สื่อการเรียนการสอนชุด ขยับแปรง2 นาที จะทำโดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองบ้านฉาง วัดเนินกระปรอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆคุณครูต่ายจะมาสาธิตวิธีการทำอะไรคะ ทำอะไรคะ เด็กๆมีแปรงสีฟันไหม มีไหมคะงั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีกันเลย ดังนั้นเวลาเราจะแปรงฟันที่ถูกวิธีเราต้องอ้าปากก่อนอ้าปากกว้างๆนะคะแล้วเราก็เอาแปรงนะคะไปสีฟันข้างบนนะคะ แปรงลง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 นะคะ ฟันที่อยู่ข้างบนส่วนฟันที่อยู่ข้างล่างเราก็แปรงขึ้นแปรงขึ้นแปรงขึ้นแปรงเราจะเอาแปรงสีฟันเข้าไปแปรงข้างในด้วยนะคะแปรงข้างในแปรงข้างในให้สะอาดแปรงแล้วเราก็ต้องทำไมคะ บ้วนปากเด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปแปรงฟันพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะชูแปรงขึ้นมาเลยแปรง
เฮ้ ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน
ฟันกันนะคะเรามาแปรงฟันกันนะคะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ